อ่ะเธอสองคนวันนี้
อ๋อครับครับผม
ครับ
แบ็กนัท
ครับ
อ่าเราเจอ
<chuckles>
final อี พี แล้วนี้รู้สึกไงบ้าง
ใช่
อืม
ตื่นเต้นมากครับเนี่ยแบบตื่นเต้นมากๆเลยแบบใกล้ถึงเวลาแล้วเงี้ยครับผมก็แต่ถ้าให้พูดถึงคือมันเร็วมากๆเลยเนอะตั้งแต่แบบเหมือนวันที่เรามาที่
ใช่
อี พี หนึ่งกันนะครับแล้วตอนนี้ก็เป็น Final อี พี แล้วรู้สึกค่อนข้างเร็วมากๆเลยใจหายมากเลย
ใช่รู้สึกยังแบบยังไม่อยากให้จบเลยครับ
ใช่ครับ
แบบสองเดือนที่ on air คือแบบไวมาก
ใช่แต่ก็ตื่นเต้น
อืม
อืม
มากๆครับแล้วก็ดีใจมากที่ ที่ที่ที่มาถึงวันนี้แล้ว
แต่เออ
ครับ
เดี๋ยวเราจะได้เจอกับแฟนๆที่เออเยอะแยะมากมายเลยเธอทั้ง inter fan ทั้งไทยแฟนด้วยอะไรอย่างเงี้ยอ่าอยากบอกอะไรกับพวกเขาไหมตั้งแต่เขาเดินทางมากับเราตั้งแต่
ครับ
อี พี แรก
ใช่ครับก็ อยากจะบอกว่าแฟนๆทุกคนนะครับมีความสำคัญกับพวกเรามากๆเลยครับผมเป็นทั้งกำลังใจเป็นทั้งแบบ
ใช่ครับ
แรง support ทำให้เรามีแรงที่จะแบบสู้ต่อไปอย่างเงี้ยครับแล้วก็ดีใจมากที่ทุกคนมาร่วมเดินทางด้วยกันเนอะแล้วก็ให้กำลังใจกันระหว่างทางนะครับผมทำให้เราแบบ
อืม
มีกำลังใจแบบมีแรงลุกขึ้นสู้แบบทุกวันอย่างเงี้ยครับ
ใช่ครับก็อยากจะขอบคุณแฟนๆทุกคนเลยครับผมทั้งแฟนๆที่ไทยแล้วก็แฟนๆอินเตอร์ที่แบบร่วมเดินทางกับเรามาตั้งแต่
ใช่ครับ ครับ
อี พี แรกจนวันนี้ก็
ใช่
อี พี สุดท้ายแล้วครับผมก็ทุกคนก็เดินทางมาจากต่างประเทศด้วยบางคนก็มาเพื่อที่จะมาดูกับพวกเราเนี่ยครับก็
ครับ
ดีใจมากๆที่วันนี้เราจะได้ดูด้วยกันครับ
ใช่ครับ
เหมือนเหมือนเราสองคนโตโตขึ้นไปกับตัวละครทั้งสองตัวนั้นด้วยไหมตั้งตั้งแต่แบบบางคนคือเขาตามเรามาตั้งแต่นิ่งเฮียอย่างเงี้ยพอมันมาเป็นดื้อเฮียเขาก็แบบรู้สึกประทับใจในตัวเราด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ใช่ใช่ครับ
เรารู้สึกว่าเราโตขึ้นมาพร้อมกับตัวละครนี้เลย
ครับ ครับก็จริงๆเราอยู่กับตัวละครนี้มานานมากๆนะค่อน
ผูกพันมากๆ
ประมาณแบบใช่สองถึงสามปีนะแล้วก็รู้สึกเติบโตมาด้วยกันเลยครับแล้วก็ตั้งแต่นิ่งเฮียมาดื้อเฮียนะตัวละครก็มีความเติบโตขึ้นในในในเนื้อเรื่องด้วยแล้วก็ในเรื่องของการแสดงด้วยอย่างเงี้ยครับก็ผูกพันกับตัวละครนี้มากๆครับแล้วก็มีความสำคัญแบบในชีวิตมากๆเลยก็ดีใจมากที่ได้รับบทเป็นเฮียอี้นะ
ใช่แล้วก็ค่อนข้างแบบใจหายเหมือนกันที่
ใช่ครับ
วันนี้เราจะต้องแบบส่งเขากลับนิยายแบบจริงจังแล้วนะครับ
ใช่เคยส่งรอบหนึ่งนะตอนนิ่งเฮียนะแล้ววันนี้แบบอีกรอบหนึ่งแล้วอย่างเงี้ยใช่ครับก็แบบ
อืมตอนนั้นยังร้องไห้อยู่เลย <chuckles> วันนี้ก็อาจจะร้องไห้อีกครับ
ครับ
ใน Final อี พี อ่ะ
อืม
อ่าแฟนๆหลายคนจะได้เห็นอะไรในนั้นอ่ะ spoil นิดนึงได้ไหม
ก็จะได้เห็นบทสรุปของดื้อเฮียนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับก็จาก ตอนที่แล้วนะครับก็จะเป็นเหมือนกับว่าจะถึงงานแต่งงานแล้วก็น้องนัท น้องคนเดียวเนี่ยก็จะมีแผนแบบหนีงานแต่ง
น้องเดียวจะหนี ใช่ครับ
แล้วก็เฮียอี้จะยอมหรือไม่ยอมยังไงต้องรอติดตามดูนะครับผมจะบอกว่า อี พี สุดท้ายนี้มีทั้งแบบความอิ่มในหัวใจมากๆครับ
อืม คิดว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่ง อี พี ที่ครบรสแล้วก็จะกินใจทุกคนที่เข้ามาดูครับ
ใช่
มันจะมีน้ำตาไหมอ่ะ
อืม
เป็น
อาจจะมีน้ำตาทั้งความความสุขก็ได้นะครับอาจจะเป็นน้ำตาที่แบบ
อืม
ที่ดีใจที่จะได้เห็นแบบพวกเขา อาจจะมีทั้งน้ำตาทั้งความดีใจแล้วก็ความซาบซึ้งอะไรอย่างนี้ดีกว่าครับเดี๋ยวกลัวจะอะไร
อืมผมว่าเป็นน้ำตาแห่งความซาบซึ้งแล้วกันครับ
ใช่ ใช่ครับ
เราใจฟูไหมวันนี้แฟนๆมาหาเราเยอะมาก
ใช่โหใจฟูมากครับเพราะว่าเหมือนทุกครั้งที่ได้เจอกับแฟนคลับเนอะก็จะดีใจมากๆครับเพราะว่าเหมือนเหมือนทุกครั้งที่ได้เห็นเหมือนเขาก็รอเจอพวกเราวันนี้ก็จะได้เจอกับทุกคนนะครับก็ดีใจมากแล้วก็ได้ดู
โอ้โห ใช่
อี พี จบด้วยกันเนอะค่อนข้างจะพิเศษมากๆครับคืนนี้เนอะ
ใช่ครับก็คิดถึงบรรยากาศที่แบบ
ใช่
เราเห็นหน้าแบบแฟนๆแล้วแฟนๆก็ยิ้มให้เราอย่างเงี้ยครับแบบเราหัวเราะไปด้วยกันอย่างเงี้ยก็ดีใจที่เดี๋ยววันนี้เราจะได้มี moment นั้นด้วยกันอีกครั้งครับ
ใช่ แบบได้ดูกับคนที่เรารักเนอะแล้วก็ได้ดูกับคนที่รักเราเหมือนกันดีใจดีมากๆครับ
อืม
วันนี้มีกิจกรรมมีโชว์อะไรมาให้แฟนๆได้ดูบ้าง
อ๋อ พลาดไม่ได้แน่นอนนะครับผมก็จะมีโชว์แบบเอ่ออาจจะมีโชว์
อืม
โอ เอส ที นะครับผมของเรื่องนี้นะครับผมก็ให้แบบแฟนๆได้ฟังกันนะครับสด
อ่า ใช่ครับ ก็เพลงพี่แม็กก็เพิ่งปล่อยไปด้วยครับ
ๆใช่ครับผมฟังอยู่ใช่ไหมนะครับ
อ่า
ก็วันนี้ก็
วันนี้ก็
รอดูนะครับผมว่าจะได้ร้องหรือเปล่า
ครับ
ครับ
อยากให้ฝากถึงแฟนๆหน่อยละกันนะที่ติดตามเรามาทั้งทั้งสองคนตั้งแต่นิ่งเฮียจนถึงดื้อเฮีย
อืม ครับก็สักเอ่ออยากจะบอกว่ารักทุกคนมากๆรักแฟนๆมากๆครับขอบคุณที่อยู่ด้วยกันมาเนอะจากตั้งแต่อาจจะมาตั้งแต่ดื้อเฮียหรือมาตั้งแต่นิ่งเฮียหรือมาก่อนหน้านั้นนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่คอย
อืม
support มาตลอดนะครับแล้วก็อยากจะให้อยู่ด้วยกันไปนะเติบโตด้วยกันต่อไปอีกนะครับผมอยู่ด้วยกันนะไม่ไปไหนนะครับ
ใช่ครับก็อยากให้ครอบครัวฮาร์ดิสของพวกเราจับมือกันแน่นๆแล้วก็
ครับ
เดินต่อไปกันเรื่อยๆเลยครับแบบคอยดูการเติบโตของนายกับพี่แม็กต่อไปอีกอืม
อ่าขอถามในอนาคต
ครับ ครับ
ครับ
จะมีผลงานอะไรออกมาคู่กันอีกไหม
อ๋อ
อืม
มีแน่นอนครับผมเพราะว่าหลังจากดื้อเฮียเรื่องนี้แล้วนะครับผมอีกเร็วๆนี้เลยนะครับก็จะเปิดกล้องนะครับผม Two Worlds นะครับโลกสองใบใจดวงเดียวนะครับผมกับทางกองทัพโปรดักชั่น
ใช่ครับ ก็เป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์ที่แบบทุกคนน่าจะรู้กันอยู่แล้วแล้วก็แบบทุกคนก็น่าจะรอคอยเหมือนกันครับ
ครับ ครับผมเป็นซีรีส์แบบดราม่าแฟนตาซีอะไรอย่างนี้ครับ
ใช่
มันพิมันพิเศษยังไงกับเราบ้าง
ก็พิเศษครับตรงที่ว่าเราก็จะเราก็ได้กลับมาเล่นคู่กันอีกเป็นเรื่องต่อไปนะครับผมแล้วก็ได้มีผลงานให้กับแฟนๆได้ดูกันนะครับผมแบบไม่ต้องรอนานอะไรอย่างเงี้ยครับก็รู้สึกว่าดีใจครับที่ที่มีผลงานในต่อเลย
ใช่ครับ แล้วตัวเนื้อเรื่องก็ค่อนข้างเป็นแบบเป็นนิยายวายที่มีความแปลกใหม่ด้วยจะมีความแบบแฟนตาซี
ใช่ อ๋อใช่ใช่
เออ
แบบโลกสองใบมีการข้ามโลกไปข้ามโลกมาเงี้ย
อืม ครับ
แล้วแบบตัวละครพวกเราก็ character ค่อนข้างน่าสนใจเลยครับอยากให้ทุกคนติดตาม
ครับ ครับ
พอจะบอก character นิดๆได้ไหมคะว่าเป็นเป็นประมาณไหน
อืม
อ๋อก็จะเป็นใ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 นเรื่องนี้จะเป็นสองแต่ละคนจะมีสองบุคบุคคลครับจะมี
อ่า
อืม
สอง character ก็จะมีของของของตัวแม็กเนี่ยสองโลกเนี้ยก็จะมีทั้งจะเป็นแบบคนหนึ่งดำสนิทเลยอีกคนหนึ่งก็จะเป็นค่อนข้างแบบขาวขึ้นมาหน่อยอะไรเงี้ยก็ต้องเล่นแบบเป็นสองบุคลิกที่ค่อนข้างแตกต่างกันครับของของแม็กก็เช่นเดียวกัน
เหมือนมีตัวตนอยู่ในสองโลกโลกหนึ่งเป็นคนดีอีกโลกหนึ่งเป็นคนไม่ดีครับส่วนของนัทจะเป็นแบบหนุ่มจิตรกรครับผมอยู่เป็นชาวเขาเนี่ยครับก็เขาจะวาดรูปเก่งมากอะไรเงี้ยครับแล้วเขาก็ค่อนข้างจะจะมีเขาก็คือเป็นหนุ่มที่มีความสุขกับการใช้ชีวิตบนกับธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ใช่ใช่ ครับ อ่า ครับ ครับ ครับผมก็ต้องรอติดตามนะครับว่าจะเป็นยังไง
ได้ข่าวว่าเดือนหน้าที่จะมี fan meet ต่างประเทศแล้ว
อ๋อใช่ครับผมก็
โอ้ใช่ครับผม
จริงๆเอ่อดีใจมากๆครับที่แบบเอ่อแฟนชาวต่างชาตินะ inter fan นะครับผมให้ความสนใจกับดื้อเฮียมากๆนะครับ
ครับ
ก็
โดยเฉพาะแบบว่าประเทศญี่ปุ่นกับเกาหลีด้วยครับผมแบบว่าตอน
ครับ
on air ก็มีมีการพูดถึงว่าซีรีส์ดื้อเหี่ยวของเราแบบขึ้นไปอยู่ ranking อันดับหนึ่งเลย
ใช่ใช่
อันนี้ต้องแบบขอบคุณแฟนๆชาวญี่ปุ่นเกาหลีมากๆครับ
ครับ ก็มีการมีติดต่อมาให้จัด fan meeting ครับผมต่างประเทศก็หลายหลายประเทศแล้วขอบคุณมาก
ใช่ครับก็เดี๋ยว
ใช่
ยังไงเดี๋ยวเรารอเจอกันได้เลยเดี๋ยวเราจะบินไปหาแฟนๆถึงที่นู่นเลยครับ
เราเรามีเตรียมตัวอะไรบ้างไหม
อืม
เวลาไป fan meet ต่างประเทศใช่ไหมครับ
อ่า
ก็โอ้ ก็ไปเหมือนเหมือนเหมือนเราไปส่งความสุขครับไปกับเจอกับแฟนๆที่แบบเขาอยากเจอเราแล้วก็แบบได้ไปเจอทุกคนนะก็จะมีโชว์พิเศษครับแต่ละประเทศที่ผ่านมานะจะมีโชว์พิเศษต่างๆกันไปครับอย่างเช่นแบบไปประเทศนี้ก็จะมีการร้องเพลงของประเทศนั้นๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
ความ อ่าใช่ ใช่ครับเหมือนเราก็อยากร้องเพลงที่แบบแฟนๆเขารู้จักกันอย่างดีแบบเราอยากร้องให้เขาฟังครับ
ใช่ ครับ แล้วก็จะมีโชว์พิเศษแตกต่างกันไป
แต่เรียกว่าเราก็
อืม
ใช่
คือทำการบ้านของแต่ละประเทศไปเลย
ใช่
ใช่ครับผมมีแบบซ้อมเตรียมคำไว้พูดกับแฟนๆอะไรอย่างนี้ด้วยแนะนำตัวอะไรต่างๆครับก็แบบอยากเข้าถึงเขาให้มากที่สุดครับผม
ใช่ครับผม อ่าใช่ครับ
อ่ะงั้นให้เราของฝากหน่อยละกันติดตามเราได้จากที่ไหนอะไรยังไงบ้าง
ครับผม ก็ฝากพวกเราด้วยนะครับผมฝากซีรีส์ดื้อเฮียก็หาว่าซนของพวกเราด้วยนะครับผมก็
ใช่ครับผม
วันนี้เป็น อี พี สุดท้ายแล้วเนอะ
อืม
ก็จริงๆแล้วอยากจะให้ทุกคนนะครับผมได้รู้จักกับซีรีส์เรื่องนี้มากๆนะครับก็ สามารถดูย้อนหลังนะครับได้นะครับทางช่อง
ตลอดเลย
ใช่ทางช่อง YouTube Mandee Channel นะครับผมกับทางแอป iQIYI นะครับผมเป็นแบบ Uncut Version นะครับใครที่ จะมีแบบคนที่อยากดูแบบรวดเดียวจบเนอะแบบว่าอีพีจบมาแล้วใช่
เนี่ย มีมีหลายคนเลยแบบคนรู้จักนัดหรือว่า
ครับ
พี่ๆหลายคนเขาก็พูดกันว่าแบบอ่ะรอซีรีส์ on จบก่อนแล้วเดี๋ยวจะมาดูรวดเดียวเพราะว่ากลัวขาดตอนนะครับ
ครับ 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 ก็ฝากทุกคนนะครับผมว่าดูซีรีส์เรื่องนี้แล้วก็เป็นยังไงก็บอก
อืม
ต่อกันนะครับผมจะได้
ใช่ครับ
พาทุกคนนะครับผมมารู้จักเรื่องเฮียของพวกเรานะครับ
พวกเราก็คาดหวังว่าแบบหลังจาก on จบไปก็แบบแฟนๆชาวดื้อก็อาจจะมากดดู rerun บ่อยๆหรือว่าใครที่ยังไม่เคยดูแล้วรอดูอยู่ก็อาจจะหลงกดเข้ามาดูนะครับก็เราก็คาดหวังให้ทุกคน
ครับ
enjoy กับซีรีส์พวกเราครับมาดูกันเยอะๆเลย
ครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่คอย support พวกเรามาตลอดครับ
ได้ครับ
สุดท้ายที่อยากให้ฝากเออเขาเรียกอะไรนะเราได้อะไรจากความเป็น
ครับ
ก็คนเดียวในเรื่องนี้
ครับ
หมดสองเดือนที่เราอยู่กับตัวละครนี้มาเรามีความรู้สึกยังไงบ้าง
ครับ ครับก็อ่าที่ได้อยู่ตัวละครนี้มานะครับผมจริงๆอยู่มานานมากๆนะแล้วก็ได้ on แล้วก็ในระยะเวลา on air ในสองเดือนที่ผ่านมานะครับก็ทำให้เรามีมีคนรู้จักมากขึ้นเนอะในฐานะแบบเฮียอี้เดินไปไหนบอกเฮ้ยคนนี้เฮียอี้นี่นาอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่า เออเนาะคนเดียว
ก็ใช่ครับทำให้คนรู้จักมากขึ้นทำให้เราได้ ทำเฮียอี้เนี่ยทำให้แม็กมีบุคลิกภาพที่ดีขึ้นด้วยนะครับผมมีความโตเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นด้วย ก็เป็นตัวละครที่สำคัญมากๆครับแบบมีมีความสำคัญกับชีวิตของแม็กมากๆด้วยครับก็รู้สึกดีใจมากที่ได้เป็นเฮียอี้เนอะอย่างที่บอกตอนแรกนะครับ
ใช่
ก็ มีส่งผลกับกระทบกับชีวิตมากๆครับก็ดีใจที่ให้โอกาสต่างๆ
อืมอืม
กับพวกเราด้วยครับ
ของนัทก็แบบ น้องคนเดียวก็ให้อะไรนัทเยอะมากเหมือนกันครับแบบเราเติบโตขึ้นมาด้วยกันเลยอะตั้งแต่แบบตั้งแต่นิ่งเฮียคือคนเดียวก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งแต่พอดื้อเฮียก็มาเป็นอีกแบบหนึ่งเหมือนเหมือนเราก็ได้โตไปตามเขาในทุกๆการเติบโตไงครับแล้วเขาก็นำพาแต่แบบผู้คนดีๆนำพาโอกาสดีๆมาให้เรารู้จักก็เยอะมากๆนะครับก็
ครับ ใช่
เป็นตัวละครที่แบบนัทผูกพันมากๆเหมือนกันครับแบบแค่แค่คิดถึงเขาเราก็แบบ
ครับ
มันก็รู้สึกได้แล้ว
<laughs>